สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าวันศุกร์ที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูอาการของต้นทุเรียนครับ ตอนนี้เป็นเชื้อราครับ ผมเข้าไปถามในเพจต่างๆแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นราใบจุด ผมก็ไม่แน่ใจว่าไฟท็อปหรือราใบจุดครับ ซึ่งราตัวนี้เกิดจากเนี่ยครับ มันจะเกิดเฉพาะต้นที่ติดกับสวนยางครับ อันเนื่องจากน้ำค้าง ที่มันหยดลงมากับต้นยาง มันก็ลงต้นทุเรียนเลยครับ สภาพก็เป็นแบบนี้ มันจะเป็นทุกปีครับ ผมเจอมาสองปีสามปีแล้ว พอมันหยดลงมามันก็จะเป็นจุด เนี่ยครับ ใบยาง มันจะร่วงลงมาช่วงหน้าฝนครับ การสังเคราะห์แสงมันก็ไม่ดีเนาะ ใบยางมันก็ร่วงลงมา บางปีก็ร่วงมาก มันก็เจอกับต้นทุเรียนเยอะ ไม่เว้นแม้กระทั่งทุเรียนพื้นบ้านครับ ชุดนี้เป็นทุเรียนพื้นบ้านที่ผมเพาะไว้ในแปลง มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ตอนนี้อาการหนักเลยครับ ทุเรียนพื้นบ้าน แต่มันจะเป็น มันจะเป็นใบชุดนี้ครับ พอใบใหม่มามันก็หาย ตอนนี้ลองมาดูกันครับ ตัวนี้ยังเกิดไม่เยอะนะ แต่คาดว่ามันก็จะมาเรื่อยๆ ผมก็ฉีด ฉีดยากันเชื้อราไว้แล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นๆเนาะ ครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็อาการก็ใช้ได้อยู่ เนี่ยครับ เนื่องจากน้ำค้างที่มันหยดลงมากับใบยาง ทางนี้ยังไม่เห็นนะ มาดูต้นที่ติดกับป่ายางเลยครับ ต้นนี้ก็น่าเป็นห่วง เนื่องจากมันเพิ่งเกิดวันนี้ผมเพิ่งเห็นวันนี้ครับ มันอาการมันเร็วมากฮะ มันจะเข้าไปใบที่ใบแก่นะ ใบแก่ อาหารมันมีให้เชื้อราในการดูดซับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะลามทั่วใบเลย แล้วมันก็จะทิ้งใบชุดนี้ไป อาการเริ่มนะ ต้นนี้เพิ่งเป็นครับ ผมเพิ่งมาเห็นวันนี้ คาดว่ายากันเชื้อราก็น่าจะเอาไม่อยู่ครับ เรามาดูต้นที่ไม่ได้ติดกับป่ายางเนาะ มันก็ไม่มีอาการใดๆเลยครับ ใบก็ยังปกติอยู่ ใบยังปกติอยู่ครับ หมูสันขิงต้นนี้ก็ ห่างจาก แถวยางครับก็ประมาณสิบ สิบสองเมตร ก็มันไม่น่าจะมาถึงเนาะใบยาง ก็ยังสมบูรณ์อยู่ ใบก็ยัง ไม่มีอาการใดๆครับ ก็ขอบคุณ อาจารย์ในเพจต่างๆครับที่ให้คำแนะนำ อาจารย์ท่านบอกว่า การทำสวนทุเรียนที่ติดกับ ป่ายางก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ ก็ต้องยอมรับ ในส่วนของตรงนั้น เนื่องจาก ใบยาง มันจะมีเชื้อราอาจจะเป็นเชื้อไฟท็อปหรือราใบจุด ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ ถ้าไม่งั้น แกก็บอกว่าให้โค่นต้นยางออกเลย ซึ่ง เนื้อที่ผม มันไม่เยอะครับ เราก็ทำ เพื่อความสนุกสนานเนาะเพื่อศึกษาหาความรู้ ครับขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ คลิปนี้ขอบคุณครับ